สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งโครงการปูบ่อพี่น้อง ข้อดีของการใช้ผ้า PE ปูบ่อพี่น้อง นี่ครับ ขุดสาอยู่บนที่ดอนพี่น้อง ที่ดอนนี่ครับ สวนลิ้นจี่ครับ สวนลำไย สวนทุเรียน การให้น้ำนะครับ เอาน้ำมาจากคลองชลประทานนะครับ ผ้าปูบ่อครับ ปูแล้วก็นี่ครับ ข้อดีมีหยังพี่น้อง เฮาไปปล่อยปลาครับ ไปกักเก็บน้ำนะครับ เก็บความชุ่มชื้น ปลาก็ได้ปล่อยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ปลาก็สวยงาม ผ้านี่คือใช้ผ้าความหนา 250 ไมครอนพี่น้อง นี่ครับ หรือ 25 มิลครับพี่น้อง เหมาะสมที่สุดครับพี่น้อง 25 มิล หัน 30 มิลก็แพงไปพี่น้อง ก็ใช้ประมาณนี้ครับ 250 ไมครอน หรือ 225 มิลพี่น้อง นี่ครับ ก็ปูได้ ประสานผ้าด้วย ประสานผ้าพี่น้อง ใช้น้ำยาประสานเอาได้พี่น้อง น้ำยาโป่งหนึ่งก็ 180 บาท นี่ครับ การปูลงไปแล้วก็กักเก็บน้ำ ถือว่าผ่านพี่น้อง ก็ถือว่าเลี้ยงปลา ใส่น้ำหดผักหดหญ้า ดูแลกับสวนทุเรียน สวนลำไย ปลูกให้น้ำกล้วยก็ นี่ครับ ใครสนใจก็มาลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ผ้า PE เหมาะสมที่สุดพี่น้อง ผ้าความหนา 250 ไมครอนนี่พี่น้อง ก้อนหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาทก็บ่แพงพี่น้อง ก้อนหนึ่งก็ยาว 37 เมตร ยาว 37 เมตร กว้าง 4 เมตร นี่ครับ ผลพลอยได้มาคือพี่น้องนี่ ปลาครับ ได้ปลา ได้ความสุข ได้น้ำใส่สวน ให้น้ำ เก็บความชุ่มชื้น กักเก็บน้ำ บ่อนี่กว้าง 8 ยาว 12 พี่น้อง ลึก 2 เมตรครับพี่น้อง ประมาณนี้นะพี่น้อง ใส่ผ้าไปประมาณสองม้วนพี่น้อง แต่งบประมาณบ่หลายครับพี่น้อง คันเฮาไปขุดอยู่ที่ไฮ่ที่นาก็สิแพงก็นี่ครับ ผลพลอยได้พี่น้อง ปลาครับพี่น้อง เลี้ยงปลา อันใหญ่มาเฮาก็กิน อันบ่ใหญ่เฮาก็บ่ต้องกิน อันบ่ นี่ครับ สวยงามพี่น้อง นี่ครับ ให้น้ำสวนทุเรียนนี่ครับ ปลูกกกฮุ่ง ปลูกต้นฮุ่ง ปลูกต้นมะละกอ ปลูกทุเรียนพี่น้อง ให้น้ำทุเรียนครับ ทุเรียน ให้น้ำทุเรียนนี่พร้อมครับ คันน้ำอยู่ใกล้แล้วทุเรียนก็สิงามพี่น้อง เพราะเฮาก็ต้องการน้ำ ต้นไม้ก็ต้องการน้ำนะครับ การให้น้ำสม่ำเสมอนี่ครับพี่น้อง ยอดเขาสิใหญ่ ยอดใหญ่ ยอดยาว ยอดสวยนี่ครับ ก็ถือว่าหน้าแล้งมาเฮาก็บ่อึดน้ำพี่น้อง นะครับ เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ นี่ครับ ผ้าปูบ่อที่สุดก็คือ 25 มิลนะพี่น้อง นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ก็บ่แพงดอกครับ เพราะว่าเฮาไปขุดสาแล้วก็คันบ่มีน้ำ เอาปูนมาเทก็เบิดหลายกว่านั้น อันนี้ก็ใช้ผ้ากับประยุกต์จักหน่อยพี่น้อง ประเทศอิสราเอลเขายังเฮ็ดได้พี่น้อง ประเทศไทยต้องเฮ็ดได้พี่น้อง ตามนั้นพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ นะครับ ผ้า PE ปูบ่อเหมาะที่สุดพี่น้อง สวัสดีครับ